สวัสดีแฟนการ์ตูนเทวดาหน้าโฉดกันเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้ก็ต่อกับ part ที่ หกสิบเอ็ด ตอนที่ หกสิบเจ็ด ค่ะ พี่น้องผู้ขวัญผวา อ้าวที่นี่ เอ๊ะ อะ ตื่นเถอะซานะแย่แล้วแย่แล้ว สงสัยพวกเราเผลอหลับผิดที่แล้วล่ะ เออ พูดอะไรของพี่น่ะพวกเราย้ายมาบ้านวันเมื่อวานนี้ไม่ใช่หรอ หนูยังง่วงอยู่เลย อะ จริงด้วยสิพวกเราย้ายบ้านเมื่อวานนี้ ค้างคืนในบ้านหลังนี้ครั้งแรก ละเมออะไรก็ไม่รู้พี่นี่ชัยโยที่สุดก็มีห้องเป็นของตัวเองจนได้ ยอดเยี่ยม เย้ อ่ายังไม่ได้ตัดสินเลยว่าห้องนี้เป็นของใครสักหน่อย พูดอะไรอย่างนั้น เมื่อวานพี่แค่ให้นอนคืนเดียวลืมไปแล้วหรือไง ไม่ใช่อ่ะ อะไรเล่า ก็อะไรเล่า อุ้ยท่าทางทั้งคู่จะตื่นแล้วสินะ เจี๊ยวจ๊าวเกินเหตุแต่เช้าเลย ค่ะ คู่นั้นเอาแต่ทะเลาะกันประจำ ดีแล้วเขาว่ายิ่งทะเลาะกันสัมพันธ์ยิ่งร้าวฉาน เสียงฟังดูคล้ายๆ แต่ความหมายตรงข้ามเลยค่ะ อรุณสวัสดิ์ครับป้าป๋าอรุณสวัสดิ์ครับแม่ วันนี้อากาศก็สบายดีเนาะ อรุณสวัสดิ์จ้าเรโอซานะร่าเริงแต่เช้าเชียว เรื่องห้องว่าไงตัดสินกันหรือยังจ๊ะ ยังฮะ เอาไว้กลับมาบ้านก่อนค่อยชี้ขาด เพราะไม่ควรใช้กำลังกับเรื่องแบบนี้แต่เช้า ค่อยยังชั่วทั้งคู่ดูร่าเริงดี เอ๊ะ ทำไมล่ะฮะ ก็เห็นตื่นตระหนกเรื่องปีศาจอะไรไม่รู้แต่ตั้งแต่ช่วงเย็นวาน ซานะ พี่ นะพี่น้องผู้ขวัญผวา อรุณสวัสดิ์ฮะ คุณแม่ อุ๊ย อรุณสวัสดิ์จากคิตาโนะ เซจิโร่ หลับสบายไหม ครับ แต่เมื่อวานเกิดเรื่องขึ้นเยอะ อุตส่าห์ดีใจที่มีคนย้ายมาฝั่งตรงข้ามจนจนได้ แต่กลับถูกปาโซบะย้ายบ้านใส่ทันทีเลยเนี่ย นั่นสิ ธรรมเนียมอย่างนั้นก็น่าตกใจอยู่เนาะ เอาน่า มันมีธรรมเนียมปฏิบัติหลายหลากหลายตามแต่ประเทศ ถ้าเข้าใจขนบธรรมเนียมประเพณีของวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน เราก็สามารถมีสัมพันธ์อันดีกับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในถิ่นอื่นได้รู้ไหม ฮะ แต่ว่าผมเห็นหน้าเขาไม่ค่อยถนัด เรื่องมันเกิดขึ้นแป๊บเดียวเอง อืม พ่อว่าไปพ่อก็เหมือนกัน ทางพ่อกับลูกๆดูจะเป็นคนดีค่ะ แต่ทางแม่ฉันยังไม่เห็น หรอ โชคดีจัง ขืนคนน่ากลัวย้ายมาอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็แย่แน่ ฮ่าฮ่าฮ่าเซจิโร่ ขี้ขลาดนี่นา โล่งอกไปทีเพราะดูเป็นคนดีจริงๆ มีโอกาสคงต้องทักทายอย่างเป็นทางการแล้ว ต้องขอบคุณเรื่องโซบะด้วย อืม นั่นสินะ ว้าผูกโบไม่ได้ความเลย ไหนให้แม่ลองผูกให้สิจ๊ะ มัวทำอะไรอยู่ซานะ สายแล้วนะ อยากไปโรงเรียนใหม่สายตั้งแต่เช้าหรือไง อ้ารอหนูด้วยสิพี่เนี่ย ไปนะฮะ ระวังรถลาดีๆล่ะ ค่ะ โถเอ้ยเร็วเข้าดิซานะ เดี๋ยวก่อนพี่รองเท้ามัน ตึกตึกตึก จะบ้าแล้วอย่าหยุดชะงักอยู่ตรงนั้น ในสัญญาว่าจะให้สิ่งมีชีวิตปริศนาเป็นปริศนาไปก่อนไง เอ๊ะ อะ อืม แอดแบบเปิดประตูออกมา เคลียร์ หาผมมาแล้ว ก็วิ่งมา <laughs> ว้าสิ่งมีชีวิตปริศนามาแล้ว พุ่งเข้ามา พุ่งเข้ามาหาพวกเราเองเลยพี่ แย่จัง เออละเหยเกินไปหน่อย คืนไม่ได้ไปมีหวังสายแน่ปะปีศาจซาน่าส่งมือมา เอ๊ะ เร็วเข้าสิ เคลียร์เออเอาไปกินซะ กางเขนสนามประจันบาน อะ ลืมปิ่นโต <laughs> วิ่งกลับไปเอาที่บ้าน ฮู้ งะอะสั่นเลยทีเดียวนะ เคีย ได้ได้ผล กางเขนสนามประจันบานเนี่ยนะ เคียแย่แล้วกางเขนทำให้บาดเจ็บได้แค่แป๊บเดียวแงหนีดีกว่าซานะ หือ เออ งั้นก็ใช่เรโอฮาวฟอร์ดกับซานะฮาวฟอร์ดสินะ แล้วเรื่องภาษาญี่ปุ่นไม่มีปัญหาใช่ไหม ฮะ ฮะ เป็นอะไรไปจ๊ะสีหน้าดูไม่สู้ดียังไงไม่รู้ เปล่าฮะ เปล่าเป็นฮะ วิ่งเต็มสปีดมาถึงโรงเรียนเลยหอบไปหน่อย ไม่เป็นไรแน่นะ ฮะ ฮะ โชคยังดีอย่างน้อยก็รอดตายมาได้ ฮะ เปล่าฮะไม่เกี่ยวกับครูหรอก จากนี้ไปขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะ แซดแซดแซดอ่า อันนี้น่าจะเป็นชั้นมหนึ่งนะคะ เพราะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เพิ่งย้ายเข้ามหนึ่งใช่ไหมมต้นมหนึ่งทับเจ็ด ว้าวยอดเลยผมสีทองด้วย น่าอิจฉา ใครเป็นใครจ๊ะป้าป่าเป็นคนอเมริกาน่ะ โหย รักแล้วอ่ะ พูดปากีสไม่ได้หรอ อืม ได้แค่ภาษาญี่ปุ่น วิชาภาษาอังกฤษก็แย่นะ หรอ ไม่สมกับหน้าเลย แล้วย้ายมาอยู่แถวไหนหรอ อ๋อ ตรงสุดถนนเฮคิคู เข้าไปอีกนิดเดียวเอง หา แต่ตรงสุดถนนเฮคิคูเนี่ย รู้สึกจะ เอ๊ะ อะ นี่นี่ไม่แน่นะ อาจจะเห็นสิ่งมีชีวิตแปลกๆอยู่แถวนั้นไหม สิ่งมีชีวิต ฝั่งตรงข้ามบ้านเรามีตัวอะไรไม่รู้เหมือนปีศาจอาศัยอยู่ด้วยล่ะ นั่นมันอะไร อะแล้วก็กรีดกันออกมา ฝั่งตรงข้าม เธอย้ายมาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับปีศาจของเฮคิคุซะแล้ว คุณพระช่วย มันอะไรกันนี่ เอ๊ะ อะ เอ๊ะ อะไร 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 เรื่องอะไร อะไร ฟังให้ดีๆนะ รู้สึกคนจะพูดถึงพวกนั้นกันต่างๆนานา เป็นต้นว่าสิ่งมีชีวิตที่ใกล้ปีศาจมากที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเอ่ย ครอบครัวที่ปีศาจส่งมาเกิดในหมู่มนุษย์เอ่ย แต่มันเป็นของจริง นั่นคือปีศาจบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ของแท้อย่างไม่ต้องสงสัย ได้ไง เป็นปีศาจจริงๆเนี่ย ที่ไม่อยากเชื่อนะ ที่ไม่อยากเชื่อน่ะ ฉันเข้าใจแต่ของจริงแน่ๆ ตำนานเยอะแยะที่เขาสร้างขึ้นและพิสูจน์แล้วว่าเป็นปีศาจของแท้รู้ไหม มีแค่ทางเดียวที่พวกมนุษย์ไร้น้ำยาจะทำได้ คืออย่าเข้าใกล้พวกเขา แต่ดูท่าเธอจะจนตรอกแล้ว เพราะแม้แต่วิธีนั้นก็ยังใช้ไม่ได้ กิ้งกอง กิ้งกอง อะ อะ ฝรั่ง คือเหมือนทุกคนก็จะแปลกใจที่เห็นคู่แฝดคู่นี้นะคะ ก็คือผมทองด้วยอะไรอย่างนี้นะ ก็น่าจะแบบแปลกตาสำหรับคนแถวนั้นอะไรอย่างนี้นะคะ เฮ้ย ซานะ อะ พี่ ทำไมมายืนอยู่ตรงนั้น ทำอะไรอยู่เหรอ น้องสาวหรือ ถามได้ก็คอยพี่อยู่นะสิ ไหนบอกจะกลับด้วยกันไง เอ๊ะ อะ โทษทีซานะ วันนี้กลับเองคนเดียวนะ พี่จะแวะบ้านเพื่อน หา แต่ว่าฝั่งตรงข้ามบ้านนั้นนั่น ไม่เป็นไรหรอกอย่าเจอก็สิ้นเรื่อง ไม่ได้นะพี่ ฟังบ้างสิ เมื่อเช้ารู้วิธีขับไล่พวกมันแล้วไม่ใช่เหรอ วิธีนั้นจัดการได้นะไม่ต้องห่วง จะดีเหรอน้องนะเฟ้ย ไม่เป็นไรนะ แวะร้านเกมดีกว่า เออ โถเอ้ยพี่เฮงซวย คนเดียวจะทำได้ไง กลางเขนสนามประจันบานเนี่ย กลับดีกว่า คืนมืดมีหวังได้เจอของจริงแน่ ทำไมไม่รู้สิ พอมาถึงแถวนี้แล้วขนาดคนเดินผ่านอย่างน้อย ยังไงชอบกล ถึงจะเปลืองก็เหอะ แต่ถ้ามีแท็กซี่มาก็นั่งกลับบ้านดีกว่า เออ เอาเงินมาเท่าไหร่เนาะ อะ เราเรียกว่าเงินก็ร่วงหมดเลยนะคะ ก็กิ่ง ว้าโถเอ้ย ทำอะไรไม่รู้เราเนี่ย อะ เดี๋ยวก่อน พังนะคะ เหรียญมันกิ้งไปที่เท้าคิตาโนะคุง เอ๊ะ นะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ part นี้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ